กบพร้อมหน้าสามีบรู๊คดนุพรให้กำลังใจลูกชายแข่งกอล์ฟภาพอบอุ่นมาก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นรักใคร่กลมเกลียวกันดีมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านปุณกันของบรู๊คดนุพรและกบสุวนันท์หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานก็มีพยานรักด้วยกัน2คนนั่นก็คือน้องนาดาและน้องนาดลล่าสุดแม่กบได้แชร์ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายน้องนาดลลงแข่งขันกอล์ฟพร้อมระบุว่าแข่งกอล์ฟของนาดลครับ #GAT Thailand วันนี้ตีรอบแรกกับรอบ2ต่างกันยังกับคนละคนสกอร์ต่างกัน4เท่ายังคงต้องฝึกเรื่องจิตใจต่อไปโปรบอกครั้งนี้เรียกใจกลับมาได้เร็วขึ้นเล่นเกมได้ดีขึ้นพัฒนากันต่อไปครับลูก #แม่พร้อมกอดเสมอ #ภูมิใจณดลมากครับขอบคุณโปรแฟงโปรโดมที่ช่วยพัฒนาณดลขึ้นเรื่อยๆนะครับ